สวัสดีค่ะชื่อคุณอะไรคะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออรกานต์นะคะ ชื่อเล่นชื่อต้องค่ะ
คุณต้องนะคะคุณต้องตอนนี้ทำงานหรือเป็นนักศึกษาอยู่คะ
ตอนนี้ทำงานอยู่ค่ะ
ค่ะคุณต้องตอนนี้เรียนอยู่คอร์ส N อะไรคะ
คอร์สติว N3 รอบวิดีโอวันอาทิตย์ค่ะ
ค่ะคุณต้องได้เรียนกับอาจารย์แล้วมีความประทับใจอะไรบ้างคะ
เรียนกับอาจารย์แบงค์แล้วประทับใจคือประทับใจที่อาจารย์ทุ่มเทคือแบบสอนคนเดียวทุกคอร์สอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มีการเตรียมเอกสารมีการเตรียมวิธีการสอนวิธีติว ที่ดีอะค่ะไม่ได้เหมือนกับสอนตามหนังสือไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะมีสูตรมีเทคนิคให้เราสามารถทำข้อสอบได้
ค่ะบรรยากาศในห้องเรียนเป็นยังไงบ้างคะ
บรรยากาศก็โอเคค่ะแอร์เย็นสบายสีสัน <laughs> สดใส แล้วก็สื่ออะไรก็ใช้ได้อะค่ะ
ค่ะ ค่ะคุณต้องมีอะไรจะฝากบอกถึงอาจารย์บ้างคะ
ฝากบอกอาจารย์ <laughs> ก็อยากจะว่าที่อาจารย์ทำอยู่อย่างเงี้ยวิธีสอนหรือเอกสารอะไรก็ดีอยู่แล้วแต่ว่าก็เป็นห่วงที่ว่าเออเห็นสอนคนเดียวอะไรอย่างนี้ก็อยากจะให้ดูแลสุขภาพร่างกายอะไรอย่างนี้มากกว่าค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณต้องค่ะ
ค่ะ